เหรียญสิบบาทยอดนิยมของเพจนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหลายๆเพจด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการสอบถามเข้ามาบ่อยๆนะครับว่าเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ปีกาญจนาภิเษกช้างชนช้างรับซื้อหรือเปล่านะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับในมือผมคือเหรียญปกตินะครับด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับแบบที่รับซื้อของรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับจำไว้เลยนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกทุกชนิดราคานะครับรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับมาดูกันต่ออีกหนึ่งรูปแบบนะครับของเหรียญสิบบาทปีกาญจนาภิเษกนะครับแบบที่ผมจะนำเสนอมาแนะนำให้ข้อมูลนี้นะครับราคาเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับแน่นอนนะครับหลักพันหลักหมื่นหายากแน่นอนแต่ว่าในความหายากก็คือมีการพบเจอจริงๆนะครับร้านใหญ่ๆระดับประเทศก็มี เอฟ ซี ส่งไปขายหลายๆเหรียญเหมือนกันนะครับก็คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกในรูปแบบของเหรียญผิดเนื้อนะครับเหรียญผิดเนื้อเป็นยังไงนะครับปกติเหรียญสิบบาทจะเป็นสองสีนะครับ ด้านก้อยอ่าด้านมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับก็จะมีสองสีแต่ว่ามีการพบเจอเหรียญสิบบาทปีกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเดียวหรือว่าเหรียญนิกเกิลล้วนนะครับผมไม่มีตัวอย่างนิกเกิลล้วนนะครับของรุ่นกาญจนาภิเษกแต่ว่าผมมีตัวอย่างของรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันก็คือเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับอันนี้เป็นวาระหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีกรมศุลกากรนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีแต่ว่ามีแบบนี้ออกมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแบบที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ที่พบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนอะนะครับตัวเนี้ย จะหายากกว่านะครับที่เจอกันบ่อยๆก็จะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกแบบสีเดียวนะครับที่ที่มีให้เห็นกันตามร้านใหญ่ๆตามเพจใหญ่ๆที่เขานำมาโชว์กันนะครับก็จะพบเจอเหรียญสิบบาทกาญจนาสีเดียวนะครับเนื้อนิกเกิลล้วนบ่อยกว่านะครับใครที่พบเจอนะครับหรือว่ามีแล้วต้องการที่จะขายนะครับสามารถสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อก็คือติดต่อทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ตลอดนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับขอแค่ให้เป็นเหรียญแบบที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับดูคลิปจากที่ไหนก็ส่งไปขายที่นั่นละกันนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญของเพจอื่นๆช่องอื่นๆที่เขาทำคลิปออกมานะครับผมเน้นรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ผมทำคลิปเท่านั้นนะครับก็คลิปนี้แนะนำสองเหรียญนะครับก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญแรกก็คือกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับนะครับรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นนิกเกิลล้วนสีเดียวแบบนี้นะครับรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ